นี่ครับเหมือน เราเขียนปากกาลงบนกระดาษยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมซื้ออุปกรณ์มา ชุดหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าชุดเพราะว่า มันไม่ใช่ชิ้นเดียว มาดูกันข้างในเป็นอะไร ส่งมาเมื่อกี้นี่เองครับ มาดมาดใหม่ๆเลย หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น ในแพ็คเดียวนะครับ เพราะว่า ถ้าซื้อชิ้นเดียว มันก็ไม่คุ้มกับค่าส่งนะครับอันนี้คือ ปากกาเขียนบนหน้าจอ โทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ ไม่รู้ว่า มันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าต้องพิสูจน์ครับ นี่ เลือกสีดำก่อน ตามชื่อของมันก็คือเป็นปากกาเขียนหน้าจอ มันโดยอาศัยเลียนแบบนิ้วของคน จิ้ม นี่ อ้ามันได้ผลมันได้ผล นี่ ซื้อมายังไม่ต้องทำอะไรเลยจิ้มได้เลยครับนี่ กลับมาหน้าจอปกตินะครับ ผมจะเข้า YouTube จิ้มชึกนี่มาแล้วครับ อ๋อต้องจิ้มจิ้มตรงนี้จิ้มมันก็ คล้ายๆกับปลายนิ้วของเรานี่แหละครับนี่นี่ ช่องของคุณ ชึก นี่มาแล้วครับ จัดการวิดีโอ นี่มาแล้วครับ ชึบ แคปคัดมาแล้ว นี่ครับ นะ ลองสีขาวต่อไป
คุณน้าพาโลงสร้างบ้านต้นไม้ด้วยงบ
อ๋อ
แปด
จิ้มปุ๊บคุณเอิร์ธมาเลยสดชื่นสดชื่น <laughs> สีนี้ สีนี้นะครับ จิ้มออกไปนี่ ใช้นิ้วจิ้มลงไปบนโปรแกรมตัดต่อเนี่ยบางทีมันก็ อาจจะทำให้บังแล้วก็เวลาจะตัดงานละเอียดละเอียดอาจจะลำบากหน่อย จิ้มทีที ปั๊บ จะพิมพ์ตัวหนังสือเป็นภาษาไทย ชึบ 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 สรุปว่า ใช้ได้ครับนี่ครับปากกาจิ้มหน้าจอ ตรงนี้มันจะเป็นตัวป้องกันถ้าเราไม่กดแรงจริงๆเนี่ยมันก็ จะยังไม่สัมผัสนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะลงไปแตะก่อนนะครับ นี่ครับแต่ปลายมันเป็นเรียบๆนะ แต่มันจะอาศัยความจุทางไฟฟ้านะครับนี่ ถ้าเราจิ้มตรงๆอย่างเงี้ย นี่ครับ นี่ครับ แค่ว่าแตะเบาๆแค่นั้นเองแต่ว่าต้องให้อยู่ในแนวตั้งฉากอย่างนี้นะครับ ด้านนี้มีขนาดใหญ่ มันก็ ไวเหมือนกันนะครับ ไวเท่ากับมือเพียงแต่ว่าเราจะต้องออกแรงกดสักหน่อยหนึ่งอันนี้นะครับ ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวว่า หน้าจอโทรศัพท์จะเปื้อนอีกต่อไปมีตัวช่วยแล้ว <laughs> เราเอียงมือนะครับ เป็นมุมประมาณนี้นะครับเฉียงๆอย่างนี้ แล้วมันจะทำงานหรือเปล่า เรามาลอง กดลงไปดูก่อนนะครับ พอเราออกแรงกดนิดหน่อยนะครับ ตรงปลายที่มันเป็นเหมือนขนพู่กันนะครับ มันก็จะมีการอ่อนตัวแล้วก็ทำให้มันโค้ง หน้าสัมผัสที่มันเป็นนี่ครับ สำหรับสัมผัสแบบเหมือนกับไอ้ ที่เขาจับกระจกนั่นแหละครับ มันก็จะไป แตะสัมผัสกับหน้าจอ แบบ หน้าสัมผัสตรง มุมฉากด้วยกันนะครับ มาลองจิ้มตัวอักษรดูนะครับ ชึก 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 นี่ครับ ผมก็ไม่ต้องตั้งฉากแบบนี้เอียงสักหน่อยอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับ จิ้มชึกลงไป นี่ครับ ในขณะที่ผมยื่นนิ้วไปใกล้ๆ จำเป็นจะต้องเล็งให้ตรงแล้วก็จิ้มลงไปแล้วก็ ถอนนิ้วมาถึงจะ หายบังนะครับ ในขณะที่เรายื่นนิ้วลงไปเพราะฉะนั้นบางทีนะ อาจจะ เป๋ ไปจิ้มเอาตัวอักษรที่อยู่ใกล้เคียงก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่านิ้วของเรามันใหญ่เกินตัวอักษรที่อยู่บนแป้นพิมพ์นะครับ ทีนี้อันนี้ มันก็จะช่วยได้นะครับ อันนี้ไม่บังนะครับเนี่ยเรา เอาชี้ไปตรงไหนเนี่ยเราจะไม่เห็นว่ามันบังนะครับ ซัมซุงเครื่องนี้ทดสอบแล้ว ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ต่อไปเครื่องนี้ vivo นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ พิมพ์ค้นหา พิมพ์อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ ก็โอเค อันนี้ Redmi เจ็ด นะครับ Redmi เจ็ด จิ้ม YouTube เข้าไป จิ้ม YouTube YouTube ก็มา ก็อย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ ก็เหมือนกัน
โกหก
นะครับ
แม่ปวดมากนะลูก คำพูดนั้นทำให้ลูก
อันนี้ Samsung ครับ เครื่องนี้ เครื่อง นานหลายปีแล้วครับ ค้นหาได้เหมือนกัน
ถ้าเราต่อลำ
ก็โอเคนะครับ Samsung รุ่นใหม่ๆนะครับ เอ สามสาม อันนี้ Samsung รุ่น อะไรจำไม่ได้
โพรงสี่เหลี่ยมขนานกันสองตัวนะฮะ
ก็
เราต้องคัด
นานมากแล้ว น่าจะเป็นสิบปีแล้วครับ ตัวนี้ Redmi เจ็ด นะครับ ก็สักสามสิบปีนะครับนี่ ใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไร ตัวนี้ก็ vivo นะครับ รุ่นอะไรไม่รู้นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ครับทีนี้ผมจะลอง วาดเขียนดูนะครับ ผมก็เลือกปากกานะครับ จิ้มปุ๊บ อันนี้เป็น อะไร โทรศัพท์ ซัมซุงนะครับรุ่นนี้ก็สามารถจะวาดภาพลงไปได้นะครับ เออวาดข้อความตกแต่งไปบนภาพได้นะครับ อันนี้ ผมจะเลือกขนาดของปากกา เอาให้อยู่กลางๆนะครับ สักห้าสิบนะครับ นี่ผมใช้ปากกา หมดปากกาเสร็จปุ๊บปิดหน้าต่างนี้ลงไป ผมจะลองเขียนตัวอักษรดูนะครับ เอาลองสมมุติให้หนาๆดูนะครับ หนาๆดู ลองเลือกสีได้ สีน้ำเงินนะครับ นี่ครับเหมือน เราเขียนปากกาลงบนกระดาษยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ลดขนาด ของปากกาให้เล็กลงเอาสัก สามสิบนะครับ สามสิบ ลองสี แดงๆส้มๆดูนะครับ ถ้าจะให้ดีก็จะต้องประมาณสัก ยี่สิบห้า ยี่สิบกว่าขึ้นไปนะครับยี่ สี่สิบนะ เอาสี่สิบ ตัวพลาสติกใสๆนี่ก็ มีหน้าที่แค่ว่า น่าจะป้องกันไม่ให้ตัวปลายพู่กันเนี่ยเยินนะครับ แล้วก็ เราจะต้องตั้งให้มันตรงนะครับ แล้วเส้นก็จะไม่ขาดนะครับ การใช้นิ้วมือเนี่ย บางครั้งก็ เรายังไม่ได้แตะเลยมันก็ลั่นไปก่อนนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ไม่ลั่นง่ายๆนะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับ ต้องออกแรงนิดหนึ่ง สรุปว่า ใช้ได้ครับนี่ครับปากกาจิ้มหน้าจอ ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวว่า หน้าจอโทรศัพท์จะเปื้อนอีกต่อไปมีตัวช่วยแล้ว <laughs> ขอบคุณที่รับชมครับ